หญิงชราผู้หนึ่งเก็บเงินได้ถึง 210 ล้าน แต่แล้วเธอกลับถูกกล่าวหาว่าขาดไป 100 ล้าน ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง คุณจะทายได้ไหมว่าเรื่องราวนี้จบอย่างไร อย่ากระพริบตาเพราะความลับที่จะเปิดเผย จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ไปตลอดกาล หญิงชราร่างเล็กเดินอยู่บนถนนสายเก่า ฝุ่นตลับอวนในอากาศ สายลมพัดเอาเสียงใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะประหลาด ในมือของหญิงชราคือกระเป๋าหนังเก่า หนักอึ้งเหมือนแบกความลับของโลกทั้งใบ เธอค่อยๆเปิดซิป ดวงตาเธอสว่างด้วยความตื่นเต้น เงินสดเรียงเป็นกองสูง รวมแล้ว 210 ล้านบาท หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร น้ำเสียงแข็งกระด้างและไม่ไว้ใจ หญิงชราถูกถามว่าเงินหายไป 100 ล้านบาท ความช็อกทำให้เธอยืนตัวแข็ง มือสั่นน้ำตาไหล เธอมองไปรอบตัว ผู้คนเดินผ่านด้วยสีหน้าปกติ แต่เธอรู้สึกเหมือนทุกสายตาจ้องมาที่เธอ อากาศร้อนชื้นรัดตัวเธอเหมือนมีใครมาล็อกแขน หัวใจเต้นเร็วกว่าเดิม ความกลัวคล้ายหมอกหนาทึบบดบังทุกความคิด เธอไม่เข้าใจ เงินที่เธอเก็บมาทั้งชีวิต ทำไมต้องถูกสงสัย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ธนาคารยืนอยู่ตรงหน้า ตาคู่นั้นเย็นชาและไม่แสดงความเมตตา หญิงชรารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากความว่างเปล่า เธอพยายามอธิบาย แต่ทุกคำพูดติดคอ เหมือนมีเสียงเรียกบางอย่างในหัว เตือนเธอว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมเสมอไป กระเป๋าเงินสั่นไหวในมือ ดวงตาของเธอสั่นระริก เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัด เหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ความเงียบครอบงำ ผู้คนรอบตัวหยุดทุกสิ่ง ราวกับโลกหยุดหมุนเพื่อตรวจสอบความจริง และความจริงกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พร่ำเพ้อในความเงียบ หญิงชราสูดลมหายใจลึก แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากลับทำให้เธอแทบล้มลง เงิน 210 ล้านบาทอยู่ในมือ แต่ 100 ล้านกลับหายไป เหมือนถูกกลืนหายโดยความมืด และความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังเผยตัวออกมาในรูปแบบที่ทุกคนไม่อาจคาดคิด ร่างกายของเธอสั่นระริก ความกลัวและความสับสนรวมกัน เป็นพายุเงียบที่เตรียมระเบิด สายตาของเธอสบกับเจ้าหน้าที่ แต่ในความเงียบมีเพียงคำถามที่ไม่มีใครตอบ และความรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจับตาเธออย่างไม่ไว้ใจ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เหมือนอากาศหนักขึ้นทุกวินาที และเสียงหัวใจเต้นรัวของหญิงชรา เหมือนกำลังบอกเธอว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงชรายืนนิ่ง มือกุมกระเป๋าเงินแน่นราวกับกลัวมันจะหายไปอีกครั้ง สายตาของเจ้าหน้าที่เย็นชาจนเหมือนน้ำแข็ง ทุกคำพูดของเธอถูกกลืนหายไปในความเงียบ เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบหน้าต่างอาคารธนาคารเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนโลกกำลังเตือนเธอ เตือนให้รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ คุณยืนยันได้ไหมว่าเงินทั้งหมดอยู่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ถามด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น หญิงชราสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงราวกับอยากจะพุ่งออกจากอก เธอพยักหน้าอย่างช้าๆ กระเป๋าหนังถูกเปิดออกอีกครั้ง แบงค์พันเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ แต่สายตาของเจ้าหน้าที่ไม่ยอมละสายตา เธอรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนมีมือมองทะลุวิญญาณของเธอ อยู่ๆเสียงโทรศัพท์อีกสายดังขึ้น เจ้าหน้าที่รับสายและยิ้มบางอย่างที่หญิงชราไม่เข้าใจ แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความจริงจังทันที หญิงชรารู้สึกถึงอากาศรอบตัวเหมือนหน่วงลง เหมือนทุกความหวาดกลัวรวมตัวอยู่ตรงนี้ คุณยืนยันได้ว่าเงิน100 ล้านที่หายไปเป็นไปตามเอกสารนี้หรือไม่ เจ้าหน้าที่พูด หญิงชราไม่กล้าพูด ทุกคำถามเหมือนการตีลังกาในหัว ทุกความทรงจำเกี่ยวกับเงินนี้กลับมาเป็นฉากสับสน ดวงตาของเธอเริ่มพร่า ความเหนื่อยล้าและความกลัวรวมกันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในหลุมมืด เสียงหัวใจเต้นรัว และความเย็นของอากาศรอบตัวเหมือนซึมเข้าไปในกระดูก ทันใดนั้นประตูธนาคารเปิดกว้าง ผู้คนเดินเข้ามา แต่สายตาทุกคู่เหมือนมองเธอเป็นสิ่งแปลกปลอม หญิงชรารู้สึกถึงความโดดเดี่ยว เหมือนโลกทั้งใบหันมาจับผิดเธอ เจ้าหน้าที่ยื่นเอกสารจำนวนหนึ่ง แผ่นกระดาษบางๆแต่หนักด้วยความหมาย หญิงชรามองด้วยความสับสน ตัวเลขและลายเซ็นสลับกัน เหมือนกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ นี่คือความจริงทั้งหมด เจ้าหน้าที่พูด เสียงของเขาดังก้องในหัว หญิงชรารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากร่าง และความหวาดกลัวก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเธอเริ่มเห็นภาพซ้อน ภาพของเงินหายไป ภาพของผู้คนที่กล่าวหา ภาพของความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกภาพรวมตัวเป็นพายุที่รอระเบิด มือของเธอสั่น กระเป๋าเงินเกือบตกพื้น แต่เธอจับมันไว้แน่น เหมือนจับความหวังเดียวที่เหลืออยู่ ความมืดและความสงสัยครอบงำรอบตัว และในใจของเธอมีเสียงหนึ่งเรียกหา เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนกำลังบอกเธอว่า ความจริงที่แท้จริงยังไม่ถูกเปิดเผย หญิงชราหลับตาลง สูดลมหายใจลึก แต่เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เธอก็เห็นสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เอกสารทั้งหมดไม่ตรงกับความเป็นจริง และตัวเลขที่หายไป100 ล้าน ไม่ได้หายไปจากเธอ แต่ถูกซ่อนอยู่ในที่ที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายช้าๆ แต่ความจริงบางอย่างกลับน่ากลัวยิ่งกว่าความสูญเสีย หญิงชราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้น แต่ราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนรอบตัว และสิ่งที่เธอจะต้องเผชิญต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงชรายืนเงียบ มือยังคงกุมกระเป๋าเงินแน่น ร่างกายสั่นระริกจากความตื่นตระหนก แต่สายตากลับเฉียบคมเหมือนพยายามมองทะลุทุกสิ่ง เจ้าหน้าที่ธนาคารก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงเข้มและเย็นชา คุณจะต้องให้คำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น หญิงชรารู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนน้ำหนักหลายตันกดทับบนไหล่ เธอมองไปรอบตัว อากาศร้อนชื้นแทรกด้วยกลิ่นกระดาษและหมึกพิมพ์ ทุกอย่างชัดเจนเกินไป แต่ก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในฝันร้าย ดวงตาของเจ้าหน้าที่จับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา ทุกวินาทีเหมือนลากยาวเป็นชั่วโมง หัวใจเธอเต้นแรง เสียงเต้นในอกดังชัดเหมือนกลองทหาร ทำให้เธอแทบควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ หญิงชราหยิบเอกสารในมือ ลองเปรียบเทียบตัวเลขกับเงินในกระเป๋า แต่ทุกตัวเลขเหมือนเต้นรำ กลายเป็นปริศนา เธอไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่เธอคิดว่าถูกต้อง กลับถูกกล่าวหาอย่างรุนแรง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์อีกสายดังขึ้น เจ้าหน้าที่รับสาย หญิงชรามองไม่กระพริบ สิ่งที่เขาฟังทำให้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป จากเย็นชาเป็นกังวลบางอย่าง แต่ยังคงไม่เปิดเผยต่อเธอ ความตึงเครียดรอบตัวเหมือนพลังงานไฟฟ้าทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกได้ หญิงชราสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศหนืดเหนียว จับตัวเธอไว้ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เจ้าหน้าที่วางโทรศัพท์ และยื่นเอกสารฉบับใหม่ มือของเขาสั่นเล็กน้อย หญิงชราสังเกตเห็น แต่ความกลัวทำให้เธอไม่กล้าพูดอะไร เอกสารเปิดเผยความจริงบางอย่าง100 ล้านที่หายไป ไม่ได้สูญหายจริงๆ แต่ถูกโยงไปกับบัญชีลึกลับ มีคนวางแผนซับซ้อนเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ ความรู้สึกช็อกกระแทกเข้าเต็มหน้า เหมือนถูกตีด้วยค้อนหนัก ใบหน้าของหญิงชราซีดเซียว หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหยุด เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในหัว เสียงที่บอกว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเกมอำนาจและความโลภ ผู้คนในห้องเงียบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ แต่ไม่มีใครพูดอะไร ความเงียบนี้ทำให้ความกลัวของหญิงชราเพิ่มขึ้น ราวกับอากาศรอบตัวกำลังหนาแน่นขึ้นทุกวินาที หญิงชราเริ่มก้าวถอย แต่เท้ารู้สึกหนัก เหมือนมีใครจับไว้ไม่ให้ขยับ ดวงตาของเธอเหลือบเห็นเงาที่มุมห้อง เงาที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนใครบางคนกำลังมองจากความมืด กระเป๋าเงินสั่นเล็กน้อยในมือเธอ แต่ความตื่นตระหนกทำให้รู้สึกเหมือนมันหนักขึ้นหลายเท่า เสียงหัวใจของเธอดังชัด แต่ในความมืดมีเสียงบางอย่างคล้ายคำเตือน หญิงชรารู้สึกถึงความเย็นชาแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในช่วงวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความผิดพลาด ไม่ใช่เรื่องเงินหาย แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่จะทำให้ทุกคนสั่นสะท้าน และเธอคือคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างความจริงและความมืดที่กำลังคลี่คลาย หญิงชราหยุดก้าว ลมหายใจติดขัด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัวเหมือนคลื่นทะเลใหญ่ ทุกเสียงในห้องดังขึ้นชัดเจน เสียงกระดาษพลิก เสียงลมหายใจของเจ้าหน้าที่ แม้แต่เสียงหัวใจของเธอเอง ดวงตาเธอเบิกกว้าง เห็นเอกสารบางแผ่นปลิวลงพื้น ตัวเลขบนกระดาษเหมือนกระซิบคำลับ ราวกับมีใครกำลังเรียกเธอเข้าไปในความลับนั้น เจ้าหน้าที่ธนาคารก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงแข็งและแน่น คุณต้องยืนยันทุกอย่าง หญิงชรามองมือของเขา มือหนาใหญ่ แต่ไม่สั่น ราวกับมีพลังบางอย่างแฝงอยู่ สายตาของเธอสบกับเจ้าหน้าที่ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก แต่เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ และมันกำลังจับตามองเธอ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์อีกสายดังขึ้น เจ้าหน้าที่รับสาย หญิงชรารู้สึกถึงแรงสั่นในตัวเขา น้ำเสียงเขาสั้นและรุนแรง เหมือนสิ่งที่เขาได้ยินนั้นทำให้โลกเปลี่ยนไปทันที หญิงชรามองรอบตัว ผู้คนในห้องหยุดทำอะไรทุกอย่าง เหมือนเวลาหยุดหมุน ความตึงเครียดหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก และในความเงียบนี้ หญิงชรารับรู้ว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้เป็นเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียว เอกสารที่อยู่ตรงหน้า เปิดเผยเส้นทางของเงิน100 ล้าน โยงไปถึงบุคคลลึกลับ บุคคลที่ทุกคนในห้องเกรงกลัว หญิงชรารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่เงามืด เธอเห็นภาพผู้คนที่เงียบ แต่ทุกคนรู้จักความลับนี้ดี หัวใจของเธอสั่นระริก มือเย็นเฉียบ เธอพยายามหายใจลึก แต่ทุกลมหายใจเหมือนถูกกดลง แรงกดดันเพิ่มขึ้น เหมือนโลกทั้งใบตั้งใจทดสอบเธอ เจ้าหน้าที่ยื่นเอกสารต่อ น้ำเสียงต่ำและเข้ม นี่คือความจริงทั้งหมดคุณจะต้องตัดสินใจ หญิงชรามองตัวเลข สายตาเริ่มพร่า ทุกตัวเลขเหมือนเต้นรำ แต่ในความสับสน เธอเห็นบางสิ่งที่ทุกคนพยายามปกปิด ความรู้สึกกลัวและระทึกผสมผสาน ทำให้ร่างกายเธอสั่นเกร็ง เหมือนมีใครสอดมือเข้ามาในใจ ดวงตาเธอสบกับเอกสารอีกครั้ง และในนั้นมีบางอย่างที่ทำให้เธอแทบล้มลง เสียงหัวใจเต้นรัว ลมหายใจขาดช่วง หญิงชราสัมผัสได้ถึงความมืดที่ซ่อนอยู่รอบตัว และความจริงบางอย่างที่ทุกคนพยายามปกปิด ไม่ใช่เพียงเงิน100 ล้าน แต่เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในวินาทีหนึ่ง หญิงชรารู้สึกถึงความโดดเดี่ยว แต่ในความโดดเดี่ยว เธอรับรู้ถึงความกล้า ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แม้ความจริงนั้นจะน่ากลัวจนขนลุก ดวงตาของเธอส่องประกาย เหมือนไฟเล็กๆในความมืด แต่ความมืดรอบตัวยังคงหนาแน่น เจ้าหน้าที่เงียบ ผู้คนในห้องนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนรอคอยสิ่งที่เธอจะทำต่อไป หญิงชราก้าวเข้าไปใกล้เอกสาร มือสั่นแต่มั่นคง ทุกตัวเลขทุกคำลายเซ็นกำลังเผยความลับที่ซ่อนมานาน และเมื่อเธอยื่นมือออก เพื่อเปิดเผยความจริง เธอรู้ทันทีว่า สิ่งที่ทุกคนกลัว จะปรากฏต่อหน้าโลกในไม่ช้า หญิงชราหยุดก้าว มือยังคงวางบนเอกสาร หัวใจเต้นแรงแต่สายตาแน่วแน่ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมความสงบ ความมืดที่เคยปกคลุมรอบตัวค่อยๆจางลง เหมือนแสงอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง หญิงชรามองผู้คนรอบตัว เจ้าหน้าที่ธนาคารและผู้ที่ยืนอยู่ ทุกคนต่างจ้องมาที่เธอ แต่เธอไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เธอพยักหน้าเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง นี่คือความจริงทั้งหมดเงินทุกบาทอยู่ครบไม่มีสิ่งใดสูญหาย ห้องเงียบชั่วครู่ ก่อนที่เสียงถอนหายใจของทุกคนจะเบาลง สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดกลัว ค่อยๆผ่อนคลาย เจ้าหน้าที่ยื่นมือมารับเอกสาร ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากเข้มงวดเป็นสงบ ผู้คนในห้องเริ่มพูดคุยกันเบาๆ ราวกับโลกกลับคืนสู่ความปกติ หญิงชรายิ้มบางๆ รู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับหายไป หัวใจกลับมาสงบ ความกลัวและความวิตกคลายตัว เธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แสงแดดลอดเข้ามาผ่านหน้าต่าง ส่องลงบนกระเป๋าเงินและเอกสาร หญิงชรารู้สึกถึงความอบอุ่น ราวกับแสงนั้นช่วยเยียวยาจิตใจ เธอก้าวออกจากห้องธนาคารอย่างสง่างาม แม้ร่างกายยังสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เธอได้พิสูจน์แล้วว่า ความจริงและความซื่อสัตย์ยังคงมีค่าเหนือทุกสิ่ง และแม้เรื่องราวที่น่ากลัวนี้จะผ่านไป หญิงชรารู้ดีว่า ความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของเธอ จะถูกจดจำและส่องสว่างในใจของทุกคน เป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนว่า แม้โลกจะเต็มไปด้วยความสงสัยและความโลภ ความจริงจะอยู่เสมอ และแสงสว่างจะปรากฏในที่สุด